แมตช์ชิงแชมป์หญิง NXT เบีนก้า e บลแ r พราจริงเจอกับเธอลลซ่าอยู่กันในศึกแบ c k l a s กำหนดหนึ่งยก เพื่อตำแหน่งแชมป์หญิง NXT s <S ออกมาก่อนผู้ท้าชิงแม่สาวเปีย right น้องเปียเปียนก้าบิลแล EST แล้วก็ควงไม่ควงผู้ชายควงเปีย

ส่งจูบนี่เดี๋ยวหาว่าโหดเกินอาขอควงอีกเอาไม่ควงหมุนตัวดีกว่าใช้ล่ะเปล่า ปิดไฟรครับไฟดับเอ้ยไม่ใช่เจ้าของแชมป์หญิง NXT ออกมาแล้วเปิดไฟต้อนรับอย่างโดเหียมเธอรลีซ่าปีศาจนักฆ่าวันนี้ เหยือของเทอร์ิซาจะเป็นเบียนกาหรือไม่เรอติดตามเลยอยเข็มขัดยังคาดถึงนะโอ้ววโชคดีไปนึก <kes to S 2> ว่าจะคาดไม่ถึงอะดูเอวอะ <c ười> เอวนี่เป็นก้อนเลยฮะโอ้เอา เมืไฟคมขวัญหน่อยอโดนแน่เบียนก้าเฮ้อเฮิงแชมป์จากค่ายลองค้าชิงจากน็อกวิล <c oughs> เทนเนสซี เบียนกาบินแลเจ้าของแชมป์อยู่ในอเมริกานี right. ่แหละเป็นแชมป์หญิง NXT เทอรลีซ่าลาลาเหมือนหน้าเจแกไม่พอใจเหมือนแอดมินไป ไป็นลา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 ใส่อ่ะหิงแชมป์หญิง NXT นะยำหลายรอบมากเอาละพร้อมทั้งสองสันละครั้งวิ่งมาเลยโอ้โหปิวเบียนก้าสิบล้อชนจกเลยมาถึง โดนอาจอีกแล้วก็จับเวียงเข้าเทินบักเกอร์ฝั่งนู้นแล้วก็วิ่งมาออกปั๊มไม่โดนโดนตัดขาเจ็บเขา่าโดนเตะอาจะเตะไม่ได้แล้วเต้นโยงโยงโดนจับสลัดทิ้งเจ็บบ้างโดนเข้าอกว่าไปเจ้าจับเวียงทิ้งะเบียนก้าทุบโดนนต่อยเลยทำอะไรไม่ค่อยได้หงายท้องมีอีก หุ่นคนละไซส์โดนบีบคอไว้จะโดนอะไรอีกโดนอู้หลวงทองอะสะอาดไหมละ่ะโดนอาดไวสุดเลยทำไรต่อจะเชื่อดอะอู้ยนมแตกอัอ้ก็โดนดูดวิญญาณดูดดูดดูดไม่ใช่น้ำอุ้ยดูดใจเลย เบียนกล้าไวไ้ไหมเนี่ยต้นแมตเองอะ่ะโอ้ปล่อยอ่ะเขาขึ้นมาเจอริซ่าคว้าแขนแล้วจับยกโอ้โหเสียงแขนหักมากจับเพียงทิ้งไปก่อนแล้วก็วิ่งมาเอาอ,อ,อะไรสป,ปริงมาจับยกเลยเหรอไม่ได้ครับเธอริซ่าจับขึ้นบ่า แล้วโยนทิ้งืออหือโกรเลยหนึ่งสองได้แค่สองงงเลยมาทนได้ดอกนี้ก็ทนเอาไม่ได้โดนตัดขาเบียนกาจับใส่บอสตันแคปโอ้ยม้วนออกอย่างเร็วแรงเยอะจัด เบียนก้าโดนคว้าคออีกผักไปก่อนโอ้ผักออกมาโดนเตะจับยกเลยอะโยนตามน้ำโดนจับกดบ้างหนึ่งได้แค่หนึ่งเดียวเวอเลยเบียนก้าโอ้ยหนึ่งเองเหองั้นมานี่เลยมาจะใส่ไม่ตายชั้นชั้นใส่เธอ จับยกเฉยจับโคดีเรียบร้อยลากศพไปกลางเวทีแล้วพิกกดกรรมาการนับเร็วๆหนึสองได้แค่สองโอ้ยจะร้องไายเบียนกาตันหนไงวะมาเสริมแรงก่อนแล้วก็ฟอกสแปด แต่เข้าหลังไปเธอริซ่าลุกมาจับเวียงอู๋ไหลกระแทกอีกแล้วเราเบียงกล้าจับขึ้นบายอีกเราทำอะไรอ่จับมาไม่ได้จะพาวเวอร์บอมโดนเคกระบาลเทอริซาโคตดไลน์อ่อไม่พอเอาครั้งที่สองไม่ไม่พออีกสามทีถึงจะพอ เขขึ้นมาเชื่อต่อจับดูดวิญญาณอีกแล้วเราจับเป็นโคกสแลมโกตเลยหนึง่งสองได้แค่สองเธอริซ่าก็เครียดเนาะมีแต่คนเครียดเว้ยโดนจอบเบเกอร์เลยหายเครียดยังจะโคตรไลน์ไม่โดนนะเธอริซ่าจับอุ้มแล้วก็สแลมไป ทำไรต่อเนี่ยขยี้หน้าหักคอไปจับลากศพออกมาคาตกรเตะเข้าหูชายโคงแล้วชาร์จไม่ตายรอเตะเข้าไปเสียบเข้าล็อกขึ้นบ่าแล้วก็เทกระจาดฮะเด็ดลายตายอย่างเขียด หนึ่งสองยยังไม่ตายเบียนก้าเทอร์ิซาาบอกนับเร็ว,รวๆดี๋ยวเชื่อนใหนจน้จับขึ้นมาก็โดนจอเบเกอร์ไปแล้วอ้าวเบียนก้าจับขึ้นบาสวนเลย k ค d โอ้โหไม่ตายแบบผัดกันแบบทีต่อทีกดลวหนึ่งสอง ตายแค่สองเฮ้ยโว้ยกะไม่อึดอย่างนี้จับขึ้นมาเบียนก้าต่อยอึดจัดแมต tn ี้ทั้งคู่เลยจับยกแล้วก็จับลอยโ,อโดนต่อยท้องน้อย เทอริซ่าจับุู้เอาดินเฉยผากออกไปโคดไลน์ให้จะคานไปไหนไม่ต้องไปอีปีซารเอานี่ไปหอบกดเลยหนึ่งได้แค่หนึ่งเดียวก็ทําท่ามาดามดามด้วยเข่ายืดแขนและดามดามด้วยเข่า โดนกระทุง้งอ้ามแดกไปครับเบียนก้าเอาโดนจับเสียบเฉยเลยจับเป็นซูเป็กสลมทำได้ต่อโหยจับเส้นนะนวดแผนโบราณเบียนกาจะไหวไหมเอาบาดขาเลยอะโอ้โห นวดจังเลยมานี่จับโยกเอาโอ้สปริงบอดได้เฉยโอ้เธอร์ซ่าฝืนสังขารทิ่หมายจับฟ <c oughs> าดไปเลยจับพลิกขันมาแล้วก็กระถุงขาทำไรต่ออุ้ยเฮดบัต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 โอ้ยหัวโนบอแล้วเบียนกาโดนหนักตอนนี้ ต้องโตกลับแล้วไม่ได้อะโดนถีบจอยางแล้วโดนเตะอ้าวโดนดอกนี้ไม่น่ารอดฮนะเดดไลน์ oh <my. S 1> อันนี้ตายอย่างเขียดจริงๆแล้วมั้งเนี่ยหนึ่งสองสามครับไม่รอดทนได้ก็ยอดมนุษย์แล้ว อันนี้ดอกแรกหลังจะหักเอาทนได้ดอกแรกอันนี้ k คดสวนกับก็ยังทนได้ อันนี้โคตรลายเอายังดูไม่จบเลยรีบไปไหนทีมงานเธอรีซ่าป้องกันแชมป์หญิง NXT ไว้ได้ครับใครจะลม้มปีศาจคนนี้ได้น่ากลัวขนาดนี้ต้องรอดูละ ต้องหายอดมนุษย์มาล้มนางคนธรรมดานี่ไม่เหลือซาก